สวัสดีครับมาดูรายวันนะครับกับครูหนุ่มรหัสพยากรณ์นะครับทางช่องรหัสพยากรณ์ Channel นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 31 มกราคมนะครับพ.ศ. 2567 นะครับ ตรงกับวันพุธแรม6ค่ำเดือน2นะครับปีเถาะนะครับจศ1385นะครับตามปฏิทินจันทรคติของไทยนะครับก็ยังไงก็อื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับผมจะมีคลิปให้ฟังทุกวันเป็นคลิปการทำนายดวงรายวันของคนทั้ง7วันนะครับพร้อมทั้งเลขนำโชคของคนทั้ง7วันนะครับการทำนายนี้เป็นการทำนายแบบเสี่ยงทายนะครับเพราะฉะนั้นผลการทำนายแต่ละครั้งก็จะมีผลแค่วันต่อวันเท่านั้นนะครับเป็นการทำนายสดนะครับ ไม่ได้มีการวางไพ่เรียงไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นการทำนายแต่ละครั้งก็คือเกิดจากการอธิษฐานจิตนะครับแล้วก็ผลการทำนายก็จะตรงกับ ผู้ที่มีดวงตรงกับวันนี้ก็ได้เข้ามาฟังกันนะครับแล้วก็ยังไงก็ตามการกดติดตามก็สามารถง่ายมากครับคือกดทางด้านมุมล่างขวาของจอคำว่ากดติดตามก็สามารถกดกระดานได้เลยนะครับแล้วก็ยังไงก็ตามฝากคอมเมนต์กลับด้วยนะครับว่าผลการทำนายที่เราฟังไปแต่ละวันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มีความแม่นยำหรือว่ามีอะไรที่ขาดตรงไหนก็ สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับอยากได้รับฟังจากผลการทำนายไปด้วยนะครับแล้วก็อย่างก็ตามถ้าสนใจดูประกันส่วนตัวก็สามารถทำไปที่ไลน์แอดที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับโอเคงั้นเรากลับมาดูดวงรายวันกันเลยนะครับสำหรับ ดวงรายวันของชาวอาทิตย์ก่อนนะครับชาวอาทิตย์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับสำหรับชาวอาทิตย์ในวันนี้นะครับ เริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับปรากฏว่าโชคลาภของชาวอาทิตย์ในวันนี้นะครับ เราเป็นได้ไพ่2เหรียญก็ถือว่าวันนี้โชคลาภยังไม่เข้านะครับชาวอาทิตย์รอไปก่อนนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูแง่ของการงานนะครับการงานของชาวอาทิตย์ วันนี้ปรากฏว่าไพ่ The Star ขึ้นมาถือว่าวันนี้การงานก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับการค้าการขายก็เช่นกันก็ค่อนข้างมีลูกค้าค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ในแง่ของการงานในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ ความรักนะครับความรักของชาววันอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Wheel of Fortune ถือว่าวันนี้ ความรักยังหวานชื่นอยู่นะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดบ้างนะครับชาวโสดวันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ The Magician แสดงว่าวันนี้ชาวโสดวันอาทิตย์ก็ ยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์กับคนที่คุยอยู่ได้ค่อนข้างดีนะครับไม่มีอะไรต้องห่วงนะครับสำหรับชาวโสดวันอาทิตย์นะครับ ต่อมาเรามาดูกันในแง่ของ สุขภาพครับสุขภาพของชาววันอาทิตย์ในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่ The High Priestess หรือว่าราชินีพระจันทร์ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงมีดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับ ชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูเลขนำโชคกันเลยนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับก็คือ หมายเลข 46 นะครับ หมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลข 78 นะครับ เลขหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือ หมายเลข 67 นะครับ 46 นะครับ 78 แล้วก็ 67 นะครับ เป็นหมายเลขนำโชคของชาววันจันทร์ในวันนี้วันอาทิตย์ชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ลองปรับใช้ดูนะครับ ได้ผลยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับ ต่อมาเรามาสู่ชาววันจันทร์กันต่อเลยนะครับ ว่าชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันจันทร์ เป็นเช่นไรบ้างนะครับเลยต้องตั้งเรียนต้องเฝ้าระวังไว้นะครับสำหรับชาววันจันทร์นะครับ เราก็เริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาววันจันทร์ในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่ The High Priestess หรือว่าใจชีพจันทร์ถือว่าจะมีโชคลาภระดับกลางเข้ามาได้นะครับสำหรับชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานนะครับ การงานของชาววันจันทร์ในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่สี่ไม้ขึ้นมา ถือว่าวันนี้การงานจะสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีมากนะครับรวมทั้งการค้าการขายถือว่า มีคนอุดหนุนค่อนข้างดีมากเลยนะครับสำหรับชาววันจันทร์ในแง่การงานในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องความรักนะครับความรักของชาววันจันทร์ในวันนี้เอาที่มีครอบครัวก่อนนะครับ ปรากฏว่าได้ไพ่ The Death นะครับ ถ้า The Death ขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ระวังนะครับ ชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันค่อนข้างรุนแรงใน การครอบครัวเพราะฉะนั้นเวลาคุยกันนะครับ ให้ใจเย็นๆเอาน้ำเย็นเข้ารวมนะครับค่อยๆคุยค่อยๆเจรจาได้ผ่านไปวันดีได้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่กันในแง่ของชาวโสดบ้างนะครับ ชาวโสดวันจันทร์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่9ดาบนะครับ9ดาบวันนี้ขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ชาวโสดวันจันทร์ก็อาจจะมีเรื่องที่ทะเลาะกันนะครับ อาจจะมีเรื่องที่ไม่ลงรอยกันในแง่ของความคิดความสัมพันธ์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ตั้งสติในแง่ของการคุยกันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรยอมได้ก็ยอมอะไรที่เป็นน้ำเย็นได้ก็เย็นก็น้ำเย็นได้ก็ต้องทำนะครับหรือว่าถ้าไม่ไหวอาจจะหลบไปสักวันก่อนก็ได้ครับเพราะผมทำทนายเป็นรายวันนะครับผมจะทำนายมีแค่มีผลวันต่อวันนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพครับสุขภาพของชาววันจันทร์ในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่3ไม้ถือว่าวันนี้สุขภาพยังแข็งแรงอยู่มากนะครับสำหรับชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเลขนำโชคนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกก็คือ หมายเลข62นะครับ เลขถัดมานะครับจะเป็นหมายเลข90นะครับ เลขหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลข50นะครับ62นะครับ90แล้วก็50นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับลองปรับใช้ดูนะครับได้ผลไงก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับต่อมาเรามาสู่ชาววันอังคารกันต่อเลยนะครับว่า ชาวอังคารในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาวอังคารเป็นเช่นไรบ้างนะครับมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาวอังคารนะครับ เราเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาวอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่10ไม้นะครับ10ไม้ถือว่าจะมีโชคลาภ กลางๆเข้ามาได้นะครับแต่ว่ามันเป็นโชคลาภที่เกิดจากการทำงานหนักนะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่กันในแง่ของ การงานครับการงานของชาววันอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ คิงเหรียญถือว่าวันนี้การงานผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับจะสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับแล้วก็ดูทั้งการค้าการขายถือว่าได้ยอดขายค่อนข้างปังๆนะครับรัวๆนะครับวันนี้สำหรับชาววันอังคารในแง่การงานนะครับ ต่อมาเป็นแง่ของความรักนะครับความรักของชาวอังคารที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่2ดาบถือว่าวันนี้ให้ระวัง การขัดแย้งกันในแง่ความคิดความเข้าใจนะครับสำหรับคนชาวอังคารที่มีครอบครัวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพยายามเอาน้ำเย็นเข้ารูปค่อยคุยค่อยเจรจาจะได้ผ่านไปดีได้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดอังคารนะครับชาวโสดอังคารในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่ The Hierophant ไพ่พระนะครับถือว่าวันนี้ชาวโสดอังคารก็ยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์คุยกันได้ดีค่อนข้างดีอยู่นะครับแต่ว่าถ้าใครที่ยังเป็นโสดจริงๆในวันนี้อาจจะต้อง รอเบรกสักวันหนึ่งนะครับวันนี้ยังไม่ใช่วัน ดีๆสำหรับคนที่โสดจริงๆนะครับอาจจะต้องรอเพราะนี้อาจจะมีความสุขแบบโสดไปก่อนนะครับสำหรับชาวคนที่โสดจริงๆชาวอังคารแต่ถ้าคนที่มีคนคุยด้วยอยู่นะฮะ ก็ยังโอเคไปได้ค่อนข้างดีนะครับต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่สุขภาพนะครับสุขภาพของชาวอังคารในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่8เหรียญถือว่าวันนี้สุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากนะครับสำหรับ ชาววันอังคารในแง่สุขภาพในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเลขนำโชคนะครับหมายเลขแรกก็คือหมายเลข42นะครับ หมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลข85นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข97นะครับ42นะครับ85แล้วก็97นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาวอังคารในวันนี้นะครับ ได้ผลยังไงก็ เรามาเล่าสู่ฟังครับเราไปปรับใช้ดูกันนะครับต่อจากนั้นเรามาสู่ชาววันพุธกันต่อเลยนะครับว่าชาววันพุธในวันนี้นะครับการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพุธ มีอะไรต้องห่วงมีอะไรต้องระวังไหมนะครับเราที่โชคลาภก่อนเช่นเคยนะครับโชคลาภของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่5ไม้ถือว่ายังไม่เข้านะครับโชคลาภรอไปก่อนนะครับชาววันพุธในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องการงานครับการงานของชาววันพุธในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่6ถ้วยถือว่าวันนี้การงานก็สำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับรวมทั้งการค้าการขายก็มีคนอุดหนุนระดับกลางๆได้นะครับสำหรับคนที่ค้าขายในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องความรักนะครับความรักของชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่4ดาบถือว่าวันนี้ชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วให้ระวังแง่ข้อขัดแย้งกันในแง่ของความสัมพันธ์ในครอบครัวเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้น เอาพยายามตั้งสติเอาน้ำเย็นเข้าลูบค่อยคุยค่อยเจรจาด้วยเช่นกันนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่กันในแง่ของ ชาวโสดบ้างนะครับชาวโสดวันพุธวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่5ดาบนะครับ5ดาบขึ้นมาแสดงว่าวันนี้อาจจะมีเรื่องขัดแย้งในแง่ของความคิดก็ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับชาวโสดวันพุธในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นพยายามคุยกันด้วยสติด้วยความใจเย็นนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้นะครับสำหรับชาวโสดวันพุธนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพของชาวพุธในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่ คิงไม้ถือว่าวันนี้สุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากนะครับสำหรับชาววันพุธในวันนี้ในแง่สุขภาพนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของเลขนำโชคนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกก็คือหมายเลข60นะครับ หมายเลขถัดมาก็เป็น หมายเลข66นะครับ เลขหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข56นะครับ60นะครับ66แล้วก็56นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันพุธในวันนี้นะครับลองไปใช้กันดูนะครับด้วยผลงานก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับ ต่อมาเรามาสู่ชาววันพฤหัสกันต่อเลยนะครับว่าชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพฤหัสในวันนี้ เป็นเช่นไรบ้างนะครับมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรต้องเฝ้าระวังไหมนะครับเราชาววันพฤหัสนะครับเราเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาววันพฤหัสในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่3ดาบถือว่าโชคลาภยังไม่เข้านะครับรอไปก่อนนะครับชาววันพฤหัสนะครับ ต่อมาเรื่องการงานครับการงานของชาววันพฤหัสในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่9เหรียญถือว่าวันนี้การงานจะสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับค้าขายถือว่ามีลูกค้าอุดหนุนค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักนะครับความรักของชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วปรากฏว่า เราได้ไพ่อัศวินไม้ถือว่าความรักยังหวานชื่นกันดีอยู่นะครับสำหรับชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วนะครับก็หายห่วงในแง่ของความสัมพันธ์ได้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดนะครับชาวโสดวันพฤหัสในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่8เหรียญก็ถือว่าวันนี้ชาวโสดวันพฤหัสก็ยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวโสดวันพฤหัสนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ สุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันพฤหัสในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่เด็กถือเหรียญถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากนะครับสำหรับชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเลขนำโชคนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกก็คือหมายเลข27นะครับ หมายเลขถัดมานะครับก็คือ หมายเลข89เลขหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลข13นะครับ27นะครับ89แล้วก็13นะครับเป็นหมายเลขนำโชคสำหรับชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับด้วยผลงานก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับ ต่อมาเรามาสู่ชาววันศุกร์กันต่อเลยนะครับ ว่าชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับ เดี๋ยวนี้ต้องตั้งรับไม่มีอะไรต้องระวังไหมนะครับเราเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ แฮงแมนนะครับแฮงแมนขึ้นมาถือว่าโชคลาภยังไม่เข้าแล้วครับชาววันศุกร์ลงไปก่อนนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานครับการงานของชาววันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Fool ก็ถือว่าวันนี้การงานก็สำเร็จลุล่วงไปได้ก็ดีค่อนข้างดีนะครับแล้วก็รวมทั้งการค้าการขายก็ มีคนอุดหนุนระดับกลางๆได้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ ความรักนะครับความรักของชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วปรากฏว่าขึ้นไพ่3ดาบขึ้นมาแสดงว่าชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วให้ระวังนะครับอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันเนื่องจากมือที่3มาได้นะครับเพราะฉะนั้นพยายามตั้งสติในแง่ของการคุยกันการเจรจากันค่อนข้าง มากหน่อยนะครับในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดนะครับชาวโสดวันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่เดอะโวถือว่าวันนี้ชาวโสดวันศุกร์ก็ยังสานต่อความสัมพันธ์ความรักไปได้ค่อนข้างดีนะครับหรือว่าวันคนโสดวันศุกร์อาจจะเจอคนถูกใจก็ได้นะครับวันนี้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่ในแง่สุขภาพครับสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่1เหรียญถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากนะครับสำหรับชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ เพราะมีเวลต้องห่วงในแง่สุขภาพนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของเลขนำโชคนะครับ หมายเลขแรกก็คือหมายเลข58นะครับ หมายเลขถัดมาก็คือ หมายเลข09นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข25นะครับ58นะครับ09แล้วก็25เป็นหมายเลขนำโชคสำหรับชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ ลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลไงก็มาเล่าสู่ฟังแล้วกันนะครับแล้วก็ผ่านไปแล้วทั้งหมด6วันนะครับต่อมาเรามาสู่ชาววันเสาร์กันเลยนะครับว่าชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้เป็นเช่นไรบ้างนะครับมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาววันเสาร์ เราเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Tower นะครับถือว่าวันนี้โชคลาภยังไม่เข้านะครับชาววันเสาร์รอไปก่อนนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานครับการงานของชาววันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่3ดาบนะครับถือว่าวันนี้การงานก็อาจจะมีปัญหาติดขัดนะครับไม่ได้ตามเป้าไม่ได้ตามดั่งใจนะครับรวมทั้งการค้าการขายก็เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้น วางแผนตั้งรับดีๆด้วยนะครับว่าถ้าเกิดเหตุการณ์เหล่านี้จะแก้ไขอย่างไรได้บ้างนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องความรักนะครับความรักของชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วปรากฏว่าเราได้ไพ่ คิงเหรียญถือว่าความรักยังหวานชื่นดีอยู่นะครับสำหรับชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดบ้างนะครับชาวโสดวันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่2ไม้ถือว่าชาวโสดวันเสาร์ก็ยังสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับวันนี้ยังไม่มีอะไรต้องห่วงมากในแง่ของ เรื่องของความชาวโสดวันเสาร์นะครับ ความรักยังคงต่อไปได้ค่อนข้างดีนะครับต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพครับสุขภาพของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่เดอะเฉลียถือว่ามีสุขภาพของชาววันเสาร์ยังแข็งแรงดีอยู่นะครับประหนึ่งกระหาบนรัศึกนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของเลขนำโชคนะครับ เลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับก็คือหมายเลข39นะครับ หมายเลขถัดมากับเป็นหมายเลข29นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือ หมายเลข03นะครับ39นะครับแล้วก็29แล้วก็03นะครับเป็นหมายเลขนำโชคสำหรับชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับแล้วก็ปรับใช้กันดูนะครับได้ผลยังไงก็มาเล่าสู่ฟังนะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับดวงที่ทายไปในวันนี้ก็สำหรับดวงรายวันของคนทั้ง7วันพร้อมเลขนำโชคของคนทั้ง7วันในวันนี้นะครับผลดวงที่ทายไปถือว่าเป็นดวงกลางนะครับไม่ได้เจาะจงผู้หนึ่งผู้ใดนะ เพราะฉะนั้นท่านก็ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับแต่ถ้าสนใจจะให้ตรงก็สามารถทักไปดูดวงประกันตัวได้นะครับแล้วก็ยังไงก็ตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับคลิปใหม่จะออกทุกเที่ยงคืนนะครับท่านที่กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ระบบจะเตือนทุกครั้งเวลามีคลิปใหม่นะครับ ยังไงก็ตามก็ต้องขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ ที่รับชมรับฟังในวันนี้นะครับประสบความสำเร็จทั้งการเงินการงานความรักสุขภาพและโชคลาภนะครับ ยังไงก็ตามเราก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับเจอกันพบอีกครั้งหนึ่งในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ